Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ Hello, today is on College Day on January 31, 2025. Today I will to the summer life performance duty present for media for the exchange sorry of today. The before the first of all to the exchange sorry of today. From free on YouTube or YouTuber I will tell introduce myself. สวัสดีครับ Hello, my name is teerapun thongsakul. My nickname is Kop, and now I'm 37 years old. I'm working to YouTuber on YouTuber teerapun thongsakul channel. On January 29, 30 and 31, 2025. I went to the area into freedom into China, happy Chinese to New Year 2024 festival activity in Nakhon Lampang for the year 2025 at the Nakhon into Function Square, Nakhon Lampang Railway Station. For performing activity opportunity on that and have on here I went to the area on the next water. Remember data as well as share online media information opportunity. For performing activity the successful complete. The finally for this video clip on here, I see you too. Goodbye. That is Apollo guy, Apollo guy earlier on here. I would you like to the sorry for the brother and sister. Thank you for the follow and the subscribe on YouTuber teerapun thongsakul channel. And then we will meet to meet again the next program. I'm teerapun thongsakul. Hello. สวัสดีครับ
ในปี 2548 เดือนธันวาคม เราก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันตั้งแต่เวลานั้นมาเป็นเวลาถึงวันนี้ 20 ปีแล้ว ความสัมพันธ์ของเรายังแน่นแฟ้นไปมาหาสู่กันตลอดเวลา ทุกๆครั้งที่เราไปท่านก็ให้การต้อนรับเราตลอด ทุกๆครั้งที่เขามาเรามีเทศกาลอะไรขอการแสดงเข้ามา ท่านก็ให้ความร่วมมือส่งนาฏศิลป์ของ 12 ปันนามาร่วมกันแสดง ท่านนายกเทศมนตรีเหลาสิง ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีปัจจุบันนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายที่รักใคร่กันดี เราก็ส่งสารไปว่าขอเชิญท่านมาร่วมงานเฉลิมฉลองตรุษจีน ท่านก็บอกว่ายินดีมากแต่ว่าติดภาระก็เลยยินดีที่ส่งคณะนาฏศิลป์ไทยลื้อซึ่งมีชื่อเสียงมากของ 12 ปันนา
ขอเสียงปรบมือให้กับสมาคมไทยลื้อจาก 12 ปันนาอีกสักครั้งหนึ่งแทนคำขอบคุณจากพวกเราชาวจังหวัดลำปางด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับโดยท่านดร.นิมิต จิวสันติการนายกเทศมนตรีนครลำปางถือโอกาสนี้ได้ขอบคุณที่ได้ร่วมสืบสานวัฒนธรรมที่งดงามทั้งสองประเทศ
ใช่แล้ว
มารวมไว้ด้วยกันอย่างลงตัวและก็เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบสานเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าวันนี้ต้องแทนคำขอบคุณมากๆเพราะว่าเดินทางมาไกลจาก 12 ปันนานะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมต้องบอกว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันสำหรับสมาคมไทยลื้อของเราในวันนี้นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับ ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
หลังจากนี้เราได้เก็บภาพที่งดงามนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณเทศบาลนครลำปางในการนำของดร.นิมิต
ครับ
จิวสันติการนายกเทศมนตรีนครลำปางนะคะทุกท่านค่ะขอปรบมือดังๆให้กับเทศบาลนครลำปางอีกสักครั้งค่ะขอบพระคุณทุกท่านด้านบนเวทีเป็นอย่างสูงค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
และหลังจากนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะบันทึกภาพพร้อมกันอีกสักครั้งหนึ่งครับเรียนเชิญครับ
ปีใหม่สังขารขอดีกะคือสังหือตั้งหลายสุขใจเยิงมนคือกายอนคายมันหนูตื้อกายาอยู่ดียินดี
ขอบคุณเจ้า <laughs> ได้คำเดียวนะขอบคุณเจ้า ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอบพระคุณทุกท่านด้านบนเวทีนะคะ
ครับและในโอกาสนี้ครับเราจะได้เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ค่ะวันนี้มีของที่ระลึกมอบให้
ทุกท่านครับร่วมชื่นชมไปพร้อมกันครับ
ความสวยงามนะคะของภาพเขียนต้องบอกเป็นภาพเขียนมงคลนะคะที่จะมอบให้ในวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะเป็นสิริมงคลในวันเริ่มต้นวันปีใหม่เทศกาลตรุษจีนปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ
ภาพเขียน นี่แหละครับคือช่วงเวลาแห่งความสุขและเป็นเทศกาลตรุษจีนสำหรับพี่น้องชาวลำปางและคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดลำปางครับนี่คือส่วนสำคัญที่ทางเทศบาลนครลำปางและทุกภาคส่วนได้ร่วมกันสนับสนุนและก็อนุรักษ์สืบสานสิ่งที่งดงามแบบนี้ให้กับชาวลำปางขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะหลังจากนี้บนเวทีของเรายังมีการแสดงอีกมากมายและที่สำคัญก็คือการประกวดหนูน้อยไชนีสนครลำปาง
ครับ
2025 ค่ะ
ใช่แล้วนะครับค่ำคืนแรกครับสำหรับงานสืบสานประเพณีวันสำคัญของคนไทยเชื้อสายจีนในวันเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2568 Happy Chinese New Year 2025 for all at นครลำปาง
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณดร.นิมิต
ว้า ว ครับ
ชีวสันติการนายกเทศมนตรีนครลำปางนะคะรวมไปถึงท่านรองนายกเทศมนตรีนครลำปางท่านกิติชีวสันติการท่านดวงเดือนชัยชนะคณะผู้บริหารของเทศบาลนครลำปางและทางจากสมาคมต่างๆต้องบอกเป็นสมาคมคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดลำปางของเราทุกสมาคมเลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับเราได้เห็นภาพที่ยิ่งใหญ่สำหรับเทศกาลของความสุขกับคนไทยเชื้อสายจีนและเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนจีนด้วยนะครับถือได้ว่าวันตรุษจีนนั้นถือเป็นวันสำคัญที่สุดในวัฒนธรรมจีนครับซึ่งเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ตามปฏิทินจันทรคติของจีนวันตรุษจีนไม่ได้เป็นเพียงแค่วันขึ้นปีใหม่เท่านั้นนะครับยังเป็นวันแห่งความรักเพราะเป็นช่วงเวลาแห่งการ
เทศบาลนครลำปางมากๆเลยทีเดียวนะคะที่ได้จัดงานตรุษจีนแบบนี้ให้คนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดลำปางรวมไปถึงคนไทยแท้ๆคนเมืองแท้ๆได้แลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลของคนจีนด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับถือได้ว่ามีความหมายและความสำคัญที่งดงามและก็อยู่เคียงคู่กับคนไทยเชื้อสายจีนทุกท่านครับขอเสียงปรบมือกับผู้บริหารด้านบนเวทีอีกสักครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณท่านดร.นิมิต จิวสันติการครับนายกเทศมนตรีนครลำปางครับท่านครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะหลังจากนี้ชุดการแสดงอีกมากมายด้านบนเวทีนะคะที่เราจะได้ มอบนะคะสำหรับความสุขให้กับทุกท่านค่ะ
อาเจ้แป๊บหนึ่งนะฮะ
<laughs>
ตอนนี้ครับท่านมอบภาพเขียนให้กับท่านรองนายกเทศมนตรีเมื่อสักครู่นี้มอบให้กับท่านประธานในพิธีเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ครับ
มอบให้กับกิติชีวเสรีการเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้มอบให้กับทางด้านของท่านดวงเดือนชัยชนะด้วยนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับโอ
สวยงามมากเป็นมงคลมากๆรับปีใหม่ปีนี้ด้วย
้ ใช่ครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบพระคุณสมาคมไทยลื้อเทศบาลนครเชียงรุ่งจาก 12 ปันนาเป็นอย่างสูงนะคะสาวๆ 12 ปันนาสวยมากๆเลยนะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เทศบาลนครลลำปางจัดให้ชาวลำปางของเราไม่เพียงแค่คนไทยเชื้อสายจีน
ว้าว
แต่หมายถึงคนไทยแท้ คนเมืองแท้ๆ อย่างพวกเราด้วยได้แลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมกัน เพราะว่าเรานะคะต้องบอกว่าเราอยู่ร่วมกันมาอย่างผาสุกและที่สำคัญทุกคนก็ช่วยกันในการร่วมกันในการสร้างบ้านแปลงเมืองมาจนถึงเป็นนครลำปางของเราที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้นั่นเองนะคะ
เช่นเดียวกันกับสถานที่ที่เราจัดงานในค่ำคืนนี้อย่างสุดยิ่งใหญ่อลังการนะครับบริเวณไชน่าทาวน์หรือว่าบริเวณถนนประสานไมตรีแห่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นชุมชนที่มีคนไทยเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ในลำปางพี่ปูครับ
ใช่แล้วค่ะ
เยอะมากเลย ตอนนี้เราสองคนดูจากมุมสูงด้านบนเวทีทุกท่านครับ มองสุดไปไม่มีที่ว่างเลยนะฮะ
ใช้คำว่าสุดลูกหูลูกตาได้เลย
สุดลูกหูลูกตาคนเยอะมากๆต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ สวยงามมากๆและทักทายทุกคนที่รับชมผ่านทางไลฟ์สดเพจของเทศบาลนครลำปางด้วยนะคะตอนนี้เรามีชุดการแสดงค่ะสำหรับการแสดงสิงโตอวยพรจากโรงเรียนประชาวิทย์ตอนนี้น้องๆสิงโตก็พร้อมมากๆแล้ว
ใช่แล้วครับ และนี่คือสิงโตอวยพรจากโรงเรียนประชาวิทย์ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ นักแสดงครับ